คลิปนี้สนับสนุนโดย Nox App Player แอปที่ดีที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี และโน้ตบุ๊กของคุณ ไม่ว่าจะเป็น Seven Knights อาร์ โอ วี Lineage และอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปรอไลค์โหลดเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคิโมจังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีตัวใหม่เข้ามานั่นคือน้องโรโร โรโรนะฮะ เป็น Hidden Master น่าจะมาจากอินโดนีเซียนะครับก็แล้วก็มีกิจกรรมการันตีด้วยส่วน skill ลงลึกเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ในคลิปอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ
อยู่ในทะเลก็ต้องรักษากฎแห่งท้องทะเลสิ
คลิปนี้เราจะมาเปิดหาน้องโลโลกันก่อนนะครับ มาดูกันว่าความสามารถของน้องโลโลเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ความสามารถเนี่ยของน้องโลโลคร่าวๆก็คือจะเป็นเอ่อคล้ายๆ support ทีมเวทพอสมควรนะฮะ วันนี้มาอยู่กับ Step Up นะฮะ กิจกรรมโลโลเจ็ดแพ็ครับโลโลไปเลยนะครับ ก็เอ่อน่าจะใช้ประมาณยอนฮีเหมือนเดิมนะครับสำหรับรูบี้นะฮะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ลุยแม่งเลย go ขอโลโล่หน่อยนี่ครับ ขอพลังน็อกสนิทอยู่กับเรา มาแพ็คแรกนะฮะ จัดไปสามใบไฟกระพริบ เปิบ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  ฮึสไม่แสงนะฮะ โลโล่นี่ก็ท่าน้ำเหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นท่าน้ำละกัน แพ็คสองก็จะเป็นสองร้อยนะครับ แพ็คแรกนี่ร้อยเจ็ดสิบนะฮะ มาครับ ฮึส เอลลินว่า ฉันซะเหรอ โอ้โห จะไม่ให้ของแถมกันบ้างเลยหรือไง ใจคอ โอ้ละหนอ แพ็คที่สามครับ อึส ขังแจ เอเลเนีย เสี่ยว สงสัยจะไม่ได้อะไร ได้ธาตุน้ำสี่ดาวแถมมานะครับ เอาไว้รอทำโลโล่นะ แต่ว่า โลโล่ไม่มา มีแต่คังโจ้นะครับ ตอนนี้ บารอนนะฮะ เสี่ยวนะครับ จะเจ็ดแพ็คแล้ว มีแต่สามใบใช่ไหม เลทวันแรกนี่มันโหดร้ายจริงๆ โอเคครับ มาครับ แพ็คนี้ แพ็คที่หกหรือเปล่า สามใบเหมือนเดิม นะครับ ไม่คิดจะแถมอะไรมาเลยนอกจากการันตีใช่ไหม คารอนนะฮะ ดากอน เนี่ย แพ็คที่เจ็ดแล้วอ่ะ คือได้โลโล่แล้วอ่ะ ที่เข้าจดหมาย แต่ว่าในนี้จะได้แถมแสงอะไรมาสักแสงหรือเปล่า นะครับ อือหือกริบกริบอู่ทรงห้าดาว บารอน เฮ้ย ใบการันตีมันเข้าไปแล้วนี่ ใบสุดท้ายเลยนะ จี จี ดับเบิลยู พี นะครับ ก็ ก็นะครับ ก็นะครับ ประมาณนี้แหละครับ
อย่าลืมเช็คระยะเวลาการเก็บของด้วยนะ
ก็อยู่ในนี้นะครับ สำหรับโลโล่เนี่ยก็จะอยู่ในช่องเก็บของคุณนะฮะ ในเมื่อคุณเปิดครบเจ็ดแพ็คก็จะได้โลโล่มาเลย
ตายจริง
นะครับเป็นระดับสี่ดาว
เงียบสงบจังเลยนะว่ามะ
อ่าสวยงามพระรามเก้านะฮะ ไปดู skill โลโล่ปิดท้ายกันหน่อยนะครับสำหรับโลโล่นะครับ Hidden Master ตัวล่าสุดเลย Welcome from Indonesia
ตายจริง เงียบสงบ
นะครับ ก
อยู่ในทะเลก็ต้อง
็ skill passive เนี่ยก็จะเป็นพวกทีมเวทซะเยอะนะครับ
รักษากฎแห่งท้องทะเลสิ
โจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งนะครับ แล้วก็ช่วยทีมแม่นขึ้นด้วย หก turn นะครับ ช่วยทีมตัวเวทแม่นขึ้นนะฮะ รวมถึงการ damage หก ครั้งนะครับ แล้วก็ลง พี วี พี โหมดก็บวก Magic Damage นะฮะ ไม่ใช่ Magic Attack จะไม่เหมือนลินนะครับ ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ เอ่อ ให้กับตัวที่เป็น เอ่อ น่าจะเวทของเราทั้งหมดครับ ตัวธาตุน้ำเนี่ยนะครับ ต้องเป็นธาตุน้ำนะ ไม่ใช่โจมตีเวทนะ เป็นธาตุน้ำนะครับ skill ล่างก็ สาม เป้า สอง ครั้ง ทะลุ def แล้วก็ critical อันนี้ก็แรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ skill บน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า เป้านะครับ แล้วก็ติดพิษ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ แล้วก็ remove debuff ด้วยนะครับ ก็ติดพิษเนี่ยมันจะติดชัวร์ๆนะฮะ ดังนั้นมันจะกินสถานะได้ชัวร์ๆ มันจะคล้ายๆของโคอี้นั่นเองนะครับ ที่มันลดโต้นะฮะ แล้วก็ skill Awake เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองครั้งเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ทะลุ แล้วก็ใน พี วี พี โหมดนี่ critical เสมอด้วย เรียกว่าโลโล่เนี่ยโกง พอสมควรเลย แล้วก็ speed เนี่ยประมาณ สามสิบสอง เนี่ย อาจจะไม่โดดเด่นเท่าพวก speed สามสิบสาม นะฮะ แต่ว่าด้วยความสามารถที่เอามาซับ รวมถึงตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้อย่างโคอี้ก็น่าจะเกิดทีมใหม่ๆ อย่างทีมเวท อย่างยอนฮี อย่างโคอี้ อะไรพวกนี้นะครับ ก็รอติดตามต่อไปแล้วกันว่าเธอจะไปเฉิดฉายได้ขนาดไหนนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะเท่านี้นะฮะ ขอบคุณ NoxPlayer ด้วยนะครับ แอปที่ดีที่สุดในการเล่นเกมบน พี ซี และโน้ตบุ๊กของคุณนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากดาวน์โหลดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ลาไปก่อนกับคนสวยนะจ๊ะ ทำอะไรก็ไม่ผิด แต่ไม่มานะผิดนะฮะ เจอกัน สวัสดี